มันไม่มีอะไรเหนือบากกว่าแล้ว สำคัญที่สุดนะ พอเวลาไปประชุมแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยโอ้มันจะมีแต่เรื่องบิณฑบาตเรื่องบิณฑบาตผมจะเซ็งจะตายอยู่แล้ว ที่เกียจจะฟัง แต่ของเรามันก็อย่างว่าเราไม่ได้มีอะไรร้ายแรง อันนี้ผมพูดจริงๆถ้ามีมาก็ต้องคุยกันว่ากันว่าเออจะเอายังไง อันนี้ก็บอกให้ทราบนะ ทุกอย่างนี่ผมกล้าพูดได้เลยผมผมพอเข้าใจและผมก็รู้ทุกอย่าง เรื่องทำวัดสวดมนต์นี่ผมบอกผมขอนะครับ เราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะมีปัญหาอะไรเรามาคุยกันตรงนี้มันดี อันนี้ผมพูดกับท่านตรงๆนะ อย่างเวลา ทำวัดปฏิบัติ เราก็ทำวัดพร้อมๆกัน เลิกเราก็เลิกพร้อมๆกัน มันเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาพวกเรานะ อันนี้บอกกับท่านตรงๆนี่สิ่งเชิดหน้าชูตา ถ้าท่านทำได้อย่างนี้แล้วโอ้โห ใครๆเขาสรรเสริญนี่เราจะภูมิใจในตัวเรา ผมก็บอกกับพวกท่านตรงๆนี่คือหลัก วัดเราจะมีชื่อเสียงได้ก็เพราะพวกท่านไม่ใช่ผม ผมไม่สามารถจะ บันดาลให้พวกท่านมีชื่อเสียงได้ แต่นอกจากพวกท่าน บันดาลให้วัดมีชื่อเสียงได้ตัวท่านมีชื่อเสียงได้ เพราะฉะนั้นผมก็บอกเลยว่านี่คือหลักสำคัญที่สุด ในพรรษานี้ปีนี้ผมก็เลยต้องขอว่า เราสุขสบายกันมามากแล้ว ก็ปีนี้ก็ขอปรับสภาพกันหน่อย พวกท่านมีความคิดกันยังไงบอกผมนะ ว่าไหวไหม อ่ะจริงๆผมขอพูดจริงๆว่าเรามาคุยกันตรงนี้ดีที่สุด มันมีอะไรที่หนักหนา ทำไม่สบายใจ เปิดอกคุยกัน ผมบอกเลยว่า หาการแก้ไขเอา อันนี้ผมพูดจริงๆนะนี่คือหลักของผมนะ คือเราเปิดอกคุยกันเลย แล้วเสร็จแล้วจะแก้ยังไงจะทำยังไง ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เอาไหลความคิด ไม่ใช่คิดคนเดียวแก้ไขคนเดียวไม่ใช่ ไม่มีใครแล้วที่จะแก้ไขได้ ถ้าหากว่าทุกฝ่ายไม่ร่วมมือ ท่านจะเชื่อผมไหม นะ เอาจริงๆนะถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันจริงๆนะแก้ไขได้หมดหนักหนายังไงก็แก้ไขได้ ผมมีความมั่นใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องขอไว้ตรงนี้ว่า นี่ก็เข้าพรรษาแล้วเราก็ปรับตัวใหม่ ที่เราเคยสนุกสนุกสบายแล้วก็ทนลำบากนิดนึงเพราะทำวัดเช้าเนี่ยนะแค่เท่าไหร่ไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวเราก็เลิก ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ต้องแปล
แค่วันอุโบสถเราก็มาทำวัดพร้อมๆกันให้เห็นหน้าเห็นตากัน
ไม่ต้องแปล
มันก็เดี๋ยวเดียวมันก็จบ
แป๊บเดียว ถ้าแปลยาว
อันนี้ผมก็บอกว่าผมขอเริ่มเลยว่าพรรษานี้ปีนี้ ผมก็จะเริ่ม ดูแลตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป ปรับปรุงใหม่แก้ไขใหม่ โควิดมันก็จะสลายลงไปแล้วอะไรแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้มันได้ดีๆขึ้นเพื่อความเจริญของตัวเราเองเพื่อความเจริญของวัดเรา อันนี้ผมก็ วันนี้ก็บอกว่าผมมีเรื่องอยู่ที่จะพูดอยู่แค่นี้ ว่าเรื่องทำวัดสวดมนต์
เช้าเช้าไม่ต้อง
ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
ไม่ต้องแปล
ทำวัดเช้าก็ไม่ต้องแปลทำมาธรรมดา
มันจะได้ไม่ยาวนะ
แต่ยกเว้นอุโบสถนะ
ครับ
อุโบสถก็แปลเพราะว่าทำอุสลานู้น
ครับ
อันนี้ผมขออย่างนั้นนะ แล้วเทศก็หมุนเวียนต้องเทศตามปกติ คือพรรษานี้ก็แก้ไข อันนี้ก็ผมว่าบอกกันในที่ประชุมนี้เลยให้รับทราบกันทุกๆรูปนะได้เตรียมตัวปรับสภาพกันเอา เพราะบางสิ่งบางอย่างนี้เราสบายก็สบาย ลำบากก็ว่าลำบาก อันนี้เมื่อลำบากด้วยกันแล้ว ถึงคราวสบายก็ต้องสบายด้วยกัน ไม่ได้เราสบายคนอื่นลำบากไม่ใช่ ต้องสบายสบายเหมือนกันหมด มีปัญหาอะไรเราก็บอกกัน จะไปไหนมาไหนก็ลา และการลานะ สัตหะก็เหมือนกันนะถ้าไม่จำเป็นอย่านะ ผมบอกแล้วนะถ้าจำเป็นจริงๆกับสัตหะก็มีไม่กี่อย่างหรอก หนึ่งไปดูแลบิดามารดานี่สำคัญที่สุด เพราะชีวิตเราเกิดมาก็เพราะเรามีพ่อมีแม่ ถ้าพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยบอกกันให้ชัดแจ้ง ยังไงไงไม่ต้องกลัวผมไม่ให้ไป ผมให้อนุญาต เพราะผมบอกแล้วนะ บุญคุณอะไรถ้าจะเหนือบุญคุณพ่อแม่ไม่มี ชีวิตเราที่เราเกิดมานี้เพราะพ่อแม่ถ้าเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ เราก็คงไม่ได้เป็นตัวของเราขนาดนี้ เพราะฉะนั้นบุญคุณนี้ก็มหันต์ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยก็บอกตรงๆว่าขอลา อันนี้ผมบอกผมยินดีผมไม่ขัดข้อง แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นจะมาโกหกกันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเอ๊ะ นึกจะไปก็ไปไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่เอานะ ถ้าจับได้ผมเอาเรื่องนะ แต่ว่าผมไม่ดีก็ไม่ได้นะ มันก็ไม่มีอะไรก็มีไปเทศนาสั่งสอน อบรมใช่ไหมฮะ ในในหลักพระธรรมวินัยมันก็มีบอกแล้วหนึ่งไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดญาติโยมสอง ใช่ไหมฮะมีกิจกรรมที่ว่าจำเป็นจะต้องพ่อแม่ป่วย ไปดูแลบิดามารดา แล้วก็มีอะไร มันก็มีไม่ไม่มีมีอยู่ไม่กี่ข้อนะ มาเที่ยวของพระอนุญาตนะ เพราะนั้นก็ขอให้เราเนี่ยสำวรเอา เอาที่ผิดพลาดแล้วผมบอกว่าผมไม่ว่า พลาดไปแล้วมันจบจบกันไปแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ คือเราไม่เข้าใจกันเราไม่ได้ว่ามันก็ยังมีบ้าง แต่พอเราเข้าใจแล้วมันทุกอย่างมันก็ดี แก้ไขได้ปรับปรุงได้เสมอ ผมจริงๆผมคิดอย่างนี้ มีอะไรไหมครับ
วันพระทำที่ศาลาเดิมหรือเปล่า
วันพระที่ศาลา
ใหม่ใหม่ ศาลาใหม่
ศาลาเดิม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยศาลาเล็ก
ศาลาหลังใหม่
ศาลาการประเรียนหลังใหม่
ศาลาใหม่นี่
หลังใหม่หลังใหม่ โยมจะได้เข้าสู่ออกสะดวก
เพราะว่าผมตั้งใจแล้วเอาที่ศาลาหลังนี้เพราะว่าไงไหม
อืม หลังใหม่
ทำวัดที่ศาลาหลังนี้เสร็จใช่ไหมก็เลี้ยงเพลฉันเพลที่นี่เสร็จเรียบร้อยก็
เหมือนเหมือนวันนี้
ก็เหมือนวันนี้
ใช่ ธรรมดา ข้างนอก
มันจะได้สะดวกสบายถ้าที่นี่มันแคบ ผมมองดูมันแคบแล้วมันอึดอัด แต่ถ้าที่โน่นมันจะสะดวกเยอะ
มีคุณโยมมา
แล้วญาติโยมคิดว่าคงจะสบาย
ดีแล้ว
เอานี่พูดอย่างนี้ว่าสะดวกผมมองมองผมต้องคิดแล้ว
อืมใช่
อากาศมันถ่ายเท
คือมันยังไม่เรียบร้อยก็จริงนะแต่ว่า
เขารู้แล้ว หลวงพ่อมันบอกแล้ว
มันก็ ยังดีกว่า
แค่นี้
ทีนี้ถ้าแต่ทีนี้มันอัดผมพูดถึงมันอัด
ปกติ ถ้าวันพระก็จะแปล
อากาศมันไม่ถ่ายเท
อากาศมันเย็น มันไม่แออัด
อืม
ผมก็นั่งคิดคิดอะไรจะแก้ไขยังไงอะไร
แต่แต่
นี่ผมพูดจริงๆนะผมคิดจริงๆนะ
แต่แต่ห้องน้ำให้โยมนะเราจะ
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ เดี๋ยววันที่สิบแปด
แก้ได้ตรงไหนโยมเข้าห้องน้ำคนแก่นะ
มกรา เดี๋ยวจะเอาเอาเด็ก
ห้องน้ำข้างหลังใช้ได้
ใช้ได้เหรอ
ดุริยางค์ลงมาแล้วตรงนี้ว่าเด็กนักเรียนสุทธิมันมาดี
ใช้ได้สองห้อง
อืม
มันมาเยอะ ถ้าเกิดว่าเราเรารับเปลี่ยนบนใต้อย่างนี้มันดีไหม
ก็ได้ไม่มีปัญหาคือเอาอย่างนี้
มันจะ
วันที่สิบแปด
ไป
ผมก็บอกอาจารย์เรียบร้อยแล้ว คือถ้าเขาแห่มาเราให้แห่ใช่ไหมฮะแต่ก็เวียนรอบโบสถ์สามรอบ ใช่ไหมฮะพอเวียนรอบรอบโบสถ์เสร็จแล้วก็ไปตั้งของในศาลานู้นไปถวายที่ศาลานู้น ผมเอาตอนต้องทำอย่างนั้น ก็อย่างที่เขา
พยายามจัดกิจกรรมในที่อากาศมันถ่ายเท
รู้สึกที่เขา เข้าบ่ายโมงแล้วให้เขาแห่
โรคมันยังระบาดอยู่ ตรงศาลาใหม่หรือไม่ก็ท่าน้ำโอเค
มันจะได้สะดวกเพราะมันเราแล้วมันจะตาย
อากาศมันถ่ายเท กุฏิห้าชั้นอากาศมันทึบ
ก็เรียนมันเยอะ
มันทึบ
ผมผมไปผมจะไม่ไป
ลมไม่ผ่าน
เพราะนั้นผมก็พูดพูดแล้วผมบอกแล้วว่า ขออย่างนี้แล้วกันไม่ใช่ว่าเราอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่
คือคือตอน
เพราะว่าถ้าเข้ามาในโบสถ์แล้วมันอัดแน่นอนผมไม่ยอมรับ ทำกิจกรรมผมบอกในโบสถ์ยอมรับดีกว่า
เอาเอาบรรยากาศมามาเรียนนี่ก่อนแล้วกัน
ให้เวียนได้
ที่หมดเก้ารูป ก็ออกจากโน่นมาประมาณเที่ยงครึ่ง
แต่แล้วแต่เอาสะดวกก็แล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ดุริยางค์ประจำแห่ง
อืม
แล้วก็
ผมไม่
ว่า
ไอ้เรื่องอะไรเรื่องอะไรผมไม่ว่านะ
แล้วเขาอยากจะมา
เพราะตอนนี้เขาอนุญาตให้แห่ผมก็ไม่ได้ เขาจะทำ
ที่นั่นก็ยังมีอยู่
ลองถึงลงโท
ผมบอกแล้วให้ให้เขาขอไปเถอะ
ไว้
ถ้าเรื่องทั้งหมดนะ
ท่านยังไม่เคยลงเลย
ถ้าเขาขอมาเราไม่ห้ามเราก็ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติตามผมพูดจริงๆนะที่ผมบอกเลยนะโควิดสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมยอมรับนะผมเจ็บปวดเยอะนะ
ไม่ต้องรายงานเขารู้
เพราะอะไรไหมค่าใช้จ่ายภายในวัดผมกล้าพูดเลยว่า
ทำเสร็จแล้ว
ทั้งเจ็บทั้งปวด
เลย
แต่ผมก็ฝืนทนเฉยๆผมบอกพระท่านว่า
อยู่หรือเปล่า
ท่าน ถึงคราวที่มันจะต้องเสียเราก็ต้องยอม อดทนไปเดี๋ยวมันก็ดีเอง
ต้องอดทนตามนี้
ตึกอาจารย์เพชรเรียบร้อยหมดแล้ว
ผมพูดเสมอผมบอกเลยนะ
พัง
ฮะ
มันไม่ใช่จะวิบัติเสมอไป
ตึกชายน้ำ
ถึงคราวที่มันจะ
มันแน่นอนอยู่แล้วน้ำมันรั่วตรงนั้น มันรั่วตั้งแต่ปีแรกแล้ว
ตอนนี้เสร็จแล้วต่อเตียง
ก็ ทำไม่ได้มาตรฐานเนาะ
เอาตอนนี้มันจบหมดแล้ว
เอาผ้ายิบซ้ำไปทำแต่ฝาผนังมันจะเหลืออะไรอะนะน้ำเข้าหมดอะ
ผมบอกว่าทุกอย่างมันก็มีหมด
ลมแรงด้วยนะตรงนั้นนะ ลมกระแทก
ศาลาหลังนี้เหมือนกันผมบอกเลยนะ
พอลมกระแทกฝนลง
ใครไม่รู้นะว่า
รั่วหมด
ผมบอกเลยผมไม่ได้แตะต้องเงินแม้แต่สลึงบาท
ผมถึงไม่อยู่ไง
ใครจะเชื่อก็ไม่เชื่อแล้วแต่
<laughs> ผมไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ผมสามารถพิสูจน์ตัวผมเองได้
รั่วรั่วทุกจุดแล้วครับ
ไม่ที่ไหน
แต่จริงๆผมกล้าพูดนะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์
มันไม่ใช่รั่วบางจุดนะ ผมไม่ได้ขึ้นไปปีหนึ่งแล้วนะไม่รู้เรียบร้อย
ไปตามบัญชีผมทุกบาท
หาอาจารย์ไก่ไปถามอะไร
นะ
ที่หาไก่
ไม่ว่าผมจะได้มายังไงไงก็คือเสียสละ
ผมหัวใจหัวใจผมเต้นตุ๊บๆเลย
แต่ขอให้เอาเงินตรงนี้มาทำศาลา ผมกล้าพูด
ดีแล้ว ใจเย็นเดี๋ยวก็เสร็จใจเย็น
แล้วผมไม่ต้องสนใจหรอก
ผมไปแย่มันมันมันตกใจ
แม้กระทั่งตัวผมเองผมจะมีรายได้ยังไงแล้วกัน
ทำไม่ได้แล้ว
ถ้าผมพอมีผมพอทำได้ผมเอาตัวผมเองไป
โอ้โห ว่า
แม้กระทั่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในวัด อย่างเวลาจัดงานจัดการพวกนี้
อยู่เรากำลังหลับเนี่ย
ถ้าสตางค์ผมพอมีผมก็จะเอาสตางค์ผม
มันก็ตกใจ
ผมก็จะแตะต้องเงินต่างๆผมกล้าพูดได้เต็มปาก
ดีนะพอดี เข้า
อย่างวันเนี้ย
หาหมอ ฉีดยาไม่หมด
ผมก็เอาส่วนตัวผม
ฉีดทุกอย่างหมด
เงินที่ผมไปสวดมนต์ฉันเพลบ้างอะไรบ้างนี่บิณฑบาตได้บ้าง
รู้สึกว่าบ้างฉีดยา
ผมก็เก็บเก็บหอมรอมริบไว้ผมเอาตัวนี้มาใช้
ฉีดได้